ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ แล้วก็ช่องย่าอาชิกกอกนะคะ แล้วก็ช่องน้าแตหนูนาฟาร์ม VIP นะคะ วันนี้น้าต่ายจะมาตอบคำถามนะคะ มีหลายคนหลายสื่อหลายทุกอย่างอยากจะรู้นะคะว่าวันที่น้าต่ายไปรับศพน้องที่อุบลทำไมน้าต่ายขอโทษนะคะ วันนี้น้าต่ายจะมาตอบให้ว่าทำไม เพราะว่าวันน้าต่ายก็ไม่เคยไปรับศพที่ไหนมาก่อนนะคะ เพราะว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็พอดีศพออกมาศพเขาผ่าชันสูตรเสร็จแล้ว พอจะกลับบ้านอะไรเรียบร้อยแล้ว ไอ้มูลนิธิเขาบอกว่าเขาให้ไปจุดธูปเรียกน้องกลับบ้านน้าต่ายก็ไปจุดธูปแล้วน้าต่ายก็พูดเป็นภาษาภูไทย แล้วก็ขอโทษน้องว่าทำไมนะเหรอ เพราะว่าวันนั้นน่ะ ถ้าน้าต่ายอยู่บ้านน้องคงไม่หายน้าต่ายต้องขอโทษน้องที่ไม่ได้อยู่บ้านวันนั้น เพราะธรรมดาน้าต่ายจะเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ้านตลอด แล้ววันนั้นน้าต่ายไม่ได้อยู่บ้าน ก็เลยขอโทษน้องว่าถ้าน้าต่ายอยู่บ้านน้องคงไม่หาย แล้วก็เรียกน้องกลับบ้าน เรียกเป็นภาษาภูไทยนะคะ เรียกเป็นภาษาภูไทยน้าต่ายเรียกน้องมากลับมากกอกเป็นภาษาภูไทย
สมัยแต่ก่อนเนี่ยแม่เคยเราไปสวนไปนาไปไร่แม่จะชอบเรียกนะมาเด้
ใช่
อกำให้กับซ่านเด้อนะ
เพราะว่าเราอยู่กับยายสมควรอยู่กับพ่อกับแม่ เวลาไปไล่กับค่ำๆมืดๆเราจะเดินกลับเนาะแล้วแม่ก็บอกว่าเอิญเอาขวัญมานั่นแน่ขวัญนะคะ
อืม
ขวัญที่เด็กๆเนาะถ้าเด็กไปไล่ไปสวนด้วย พ่อแม่จะเรียกขวัญกลับมาบ้านด้วย ไม่ให้อยู่ที่ไร่ที่สวน
อืม
เราก็เลยเรียกขวัญกลับมา
เออ
แบบไม่ให้อยู่ที่อุบลนะ ให้กลับมาบ้าน ให้มาอยู่
อืม
กับพ่อกับแม่ ให้มาที่กกอกไม่ให้อยู่ที่นู่น ก็เลยไปจุดธูปเรียกน้องกลับมากลับบ้าน
แล้ววันนั้นในน้าต่ายร้องไห้ด้วยมีคนถามว่าร้องไห้เนี่ยร้องไห้เพราะอะไรรู้สึกผิดหรือว่ารู้สึกอะไร
รู้สึกเสียใจน้าต่ายรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้อยู่บ้าน ถ้าน้าต่ายอยู่บ้านน้องคงไม่หาย
อืม อืม
รู้สึกเสียใจ รู้สึกคิดถึงหลาน
อืม
ณวันหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาไม่เห็น หาไม่เจอ รู้สึกว่าทำไมเราไม่อยู่บ้านทำไมเราไม่อยู่บ้านทำไมเราต้องไปทำงานตลอดเวลา ให้หลานหายแบบมาหายหน้าบ้านเราด้วย เรารู้สึกเสียใจ ที่ไม่ได้อยู่บ้าน ถ้าวันนั้นน้าต่ายอยู่บ้าน หลานก็คงไม่หายในความรู้สึกณตอนนั้นนะ
อ่า แล้วทีนี้มีคำถามถามต่อมาว่า ทำไมถึงเพิ่งออกมาบอกกับสังคมวันนี้
ทำไมเพิ่งออกมาบอกกับสังคม คือเขาถามไม่หยุดไม่หย่อนสักทีแล้วเมื่อวานนี้น้าต่ายก็ได้พูดไปแล้วว่าเกี่ยวกับ ที่เราไปอุบลเนาะ
อ่า
วันนี้ก็เลยมาพูด ให้คลายสงสัยกันไป ทุกๆคนคงจะหายสงสัยกันนะว่าทำไมน้าต่ายร้องไห้ แล้วบอกว่าขอโทษน้องรู้สึกผิดหรือเปล่าอะไรยังไง น้าต่ายก็ไม่ใช่แค่เพิ่งออกมาบอกนะแต่ว่า มันไม่มีใครรับฟังในนะตอนนั้นคือไม่มีใครรับฟังเราเลย เราเสียใจที่เราไม่ได้อยู่บ้านเวลานั้น เราก็เลย ขอโทษว่าถ้าน้าอยู่บ้านวันนั้นนะจะไม่ให้หลานหายเลย
อืม
รู้สึกเสียใจ
คน
รู้สึกเสียใจ
คนเขามองว่าน้าต่ายที่น้าต่ายร้องไห้ เหมือนน้าต่ายเป็นคนทำร้ายน้องอะครับ
อ๋อ
และ
มันไม่ใช่ว่าเป็นคนทำร้ายน้องหรอกเสียใจถ้าเรารู้สึกเสียใจรู้สึกว่า เหมือนเราเป็นคนผิดเพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้าน
อืม อ่าอ่า
ถ้าเราอยู่บ้าน
แค่
น้องก็คงไม่หายหลานก็คงไม่หาย เรารู้สึกแค่นั้น
เพราะว่าเราเห็นเขามาตั้งแต่เด็ก
ใช่ตั้งแต่เด็กเลยไปตั้งแต่ไปคลอด
ๆอืม อ่า
ตั้งแต่ไปคลอดไปโรงพยาบาลไปเฝ้าไปอะไร อยู่ด้วยกันตลอด
อืม
มัน
ทุก หลานหลานเนี่ยชอบให้น้าต่ายทำอะไรนะ
ชอบ เนอะไอชอบทาลิปสติกทาเขียนคิ้ว
อ่าอ่า ตอน
ที่ ก่อนน้องจะหายก่อนน้องจะหายประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละน้าต่ายซื้อลิปสติกกับสอเขียนคิ้วมา
อ่าอ่า
แล้วก็แอบทาให้เขาเขามาเล่นช่วงกลางวันเนาะน้าต่ายไป
อ่า
ทำงานหยอดน้ำกรดอะไรมาแล้วน้าต่ายจะมาอยู่บ้านช่วงกลางวันเนี่ยเขาจะมาเล่นด้วยน้าต่ายก็จะทาลิปสติกให้เขาแล้วก็ทา เขียนคิ้วแล้วก็สีทาเล็บ
อ๋อ
เขาจะชอบ เขาจะชอบมาก แล้วเขาก็มาแอบขโมยไปซ่อนไว้ที่บ้านเขาน้าต่ายคือวางไว้ที่โต๊ะต่ำๆเวลาหลานมาน่ะหลาน
อืม
เห็นหลานอยากได้
เขาจะได้
อยากเอาไปทา
เขาจะได้จับถึงหยิบถึง
ใช่
อ๋อ
มันเป็นความผูกพันนะ
อ่า
มันเป็นความผูกพันมันไม่ใช่ว่าเราร้องไห้รู้สึก เหมือนเราเป็นคนผิดอะไรมันเป็นความผูกพัน หลานจากเราไปจริงๆแล้วเหรอในณตอนนั้นน่ะ
มีคำถามต่อมาว่าวันที่ไปรับน้องเนี่ย น้าต่ายกับน้าแตน้าฝนเนี่ย ตั้งใจจะไปเองหรือว่าโดนบังคับไปหรือว่าแบบว่าเหมือนจะไปทำเพราะว่ากลบเกลื่อนหรือเปล่า
ไม่นะเพราะว่า วันถ้าเป็นวันที่15นะพ่อกับแม่เขายังไม่ออกมาจากโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าคืนวันที่14ที่เขาเจอน้องพ่อกับแม่เขา
อืม อืม อ๋อ
ช็อกแล้วก็ไปโรงพยาบาล
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ว่าโดนบังคับหรืออะไรแล้วก็ตำรวจเขาก็มาบอกว่าต้องให้ญาติไปเซ็นรับออกมา
อืมอืมอืม
ต้องให้ญาติไปเซ็นรับออกมาอ้าวทำไงดีล่ะพ่อกับแม่เขาอยู่โรงพยาบาล
อืมอืม
เพราะว่าเขานัดบอกว่า9 โมงเช้าเขาจะผ่า
อืม
เราก็รีบเนาะไป เอาไม่มีใครงั้น ถ้าให้น้าแตกับน้าฝนไปก็ยังเด็กอยู่
อืม
ก็เลยให้น้าต่ายไปด้วยไป3 คน ไปกัน3 คนนะคะ ไม่ใช่ว่าอะไร
ทีนี้ก็ กลับมาแล้วกลับมาประมาณ
น่าจะ
ทุ่มหนึ่ง ถึงไหมทุ่มสองทุ่มประมาณนี้
ประมาณทุ่ม2 ทุ่มนะ
อ่า
น่าจะถึงเพราะว่าน้าแต่เหยียบรถนี่แบบ
อ่า เหาะ
เหาะมาเลยคิดว่าหลานจะเอาหลานมาใส่ในโรงเย็น
อ่า ประกอบพิธีนะครับ
ประกอบไอ้ทำพิธีนะคะ
ทำพิธีนะครับ เอาสรุปก็คือวันนั้นที่น้าต่ายพูดว่าขอโทษขอโทษนี่คือ ขอโทษเรื่องอะไรสรุปอีกทีหนึ่ง
สรุปอีกทีอะรู้สึก เสียใจที่เราไม่ได้อยู่บ้านวันนั้น
อ่า โอเค ไม่ใช่ขอโทษเพราะว่าอาจจะเป็นคนทำน้องนะครับ
ไม่ใช่
อ่า
รู้สึกเสียใจเพราะว่าเราเห็นเข้ามาตื่นเช้าเรามองเห็นตื่นเช้าเรามาเห็นเพราะตอนช่วงเช้านี่ จะพาชมพู่เก็บมะม่วงหน้าบ้านทุกวัน
สุดท้ายนี่อยากจะให้น้าต่ายฝากบอกคนที่ตั้งประเด็นใส่ร้ายป้ายสีน้าต่ายกับน้าต่ายว่าเป็นคนสร้างประเด็นขึ้นมานะครับว่าร้องไห้เพื่อเสแสร้งร้องไห้เพื่อกลบเกลื่อนหรือเปล่าอยากจะฝากอะไรถึงกลุ่มคนพวกนี้ไหมครับ
สุดท้ายนี้นะคะน้าต่ายก็ขอฝากนะคะให้หยุดสร้างประเด็นสักทีนะคะไม่ใช่ทำร้ายแค่ตัวน้าต่ายเองทำร้ายหลายๆคนนะคะ
อืม อืม
ถ้าเขารักคนของเขาจริง
อืม
อย่าสร้างประเด็นนะคะหยุดสร้างประเด็นเพราะว่า มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยค่ะ
อืม สิ่งที่น้าต่ายมาพูดเนี่ยก็คือมีประเด็นออกมาแล้วแต่ไม่ได้เอามาอ่าน
ใช่ไม่ได้เอามาอ่าน
น้าต่ายก็เลยออกมาตอบนะครับ
ออกมาตอบให้
เดี๋ยวสังคมเขาจะมองว่า น้าต่ายอยากจะสร้างประเด็นหรือเปล่าอันที่จริงแล้วมันมีคนมาต่อว่า
มันมีคนมาต่อว่าเราแล้วก็แต่ก่อนก็พูดแล้วแต่ก่อนก็พูดแต่ว่า มันไม่มีใครรับฟังเราไม่มีใครรับฟังเรา ในนะวันนี้มีคนรับฟังเราเราก็เลยอยากออกมาพูดแล้วก็กระแสมันก็ไม่หยุดสักทีน้าต่ายก็เลยออกมาพูดค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้าต่ายก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ